โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะมาเอาตู้คอนเทนเนอร์ลงกันนะผมตู้คอนเทนเนอร์ลงนี่แหละนะผมบริเวณตรงนี้โดยใช้แมคโครครับผมนะครับก็แมคโครดันเข้าที่เลยครับผมนะครับผมมา ลุยกันเลยผมก็กลมกล่อมเลยผมกินกล่อมเลยผมนะครับงานแบบนี้ครับผมแมคโครถนัดครับผม <laughs> ไม่มีการ เอียงไปทางนู้นโอเคไม่มีการเบามือครับผม นะครับบอกไว้เลยครับผมไม่มีการเบามือครับผมนะครับ ล่ำอย่างเดียวผมล่ำอย่างเดียวนะครับไปนู่นไปนู่นโอเค หลังจากที่คลิปที่แล้วเราย้ายมาแล้วใช่ไหมนะผมก็คลิปนี้ก็ล่ำกันเลยครับผม ดันไปเลยโอเคเข้าแล้วหนึ่งครับผม ก็ใช้รถเครนยกลงครับผมแล้วก็แมคโครล่ำครับผมแมคโครล่ำนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเอาเครนยกลงโอ้โหค่าจ้างนี่ถูกมากครับทุกคนครับโอ้มันจ้างได้ไงนี่ งานย้ายตู้คอนเทนเนอร์นี่มันจ้างแค่10,000 เดียวนะครับ แบบว่าเราทั้ง รถพ่วงรถแมคโครรถเครนโอ้โห <laughs> 10,000 เดียว มันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มนะ โอ้โหแค่น้ำมันนี่ก็ปาไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ โอเคโอเค วางยังไม่ได้ครับผมเราก็ต้องวางแบบนี้ครับโอเคมา จื๊บโอเคแมคโครล่ำครับผมถามว่าทำไมพี่ไม่เอาไอ้รถยกไปเลย ก็ไม่ครับผม มันไม่มันครับผม <laughs> มันต้องทำแบบนี้ครับผมนะครับมันต้องทำแบบนี้นะผมมาลุยกันเลยครับผม กลมกล่อมเลยครับนี่กลมกล่อมเลยนะกินกล่อมเลยแมคโครเนี่ยโอ้โห เบาเหมือนโฟมครับผมเบาเหมือนโฟม มานี่จ้างถูกนักใช่ไหมจ้างถูกนักใช่ไหมมานี่ จ้างถูกนักใช่ไหม เอาแบบนี้เลยละกันนะผม <laughs> แวบนี่ครับไม่ต้องนิ่มนวลมันแล้วไม่ต้องนิ่มนวลมันแล้วโอเค จ้างโคตรถูกก็จะไปไหนอีก จะไปไหนจะไปไหนมานี่นั่นแหละไปฝั่งนู้นโอเคนะครับผม ยิบโอเคนะครับโอ้โหเล่นแบบนี้เลย <laughs> เล่นแบบนี้เลยครับทุกคนครับ ปึ๊บมานี่เอ้ยมันติดบ้านเขา ไปติดบ้านเขาทำไมนะมานี่นั่นแหละลงไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น โอ้โห โอเคอันที่สองผ่านไปครับผมเหลือสองอันครับเหลือสองอันนะครับผม เดี๋ยวคันนี้หลบไปก่อน วุ้นวุ้นโอ้โหถอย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 หลบไม่ได้หลบไม่ได้โอเคโอเค ถอยไปครับผมคลิปที่แล้วไม่มีเสียงครับผมขออภัยทุกคนนั้นด้วยนะครับ โอ้ก็ไม่รู้จะแก้ไงครับผมก็อัดไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วแต่มันจะมีแล้วแต่มันจะไม่มีครับผม <laughs> มันอยากมีมันก็มีมันอยากไม่มีมันก็ไม่อยากมี <laughs> ก็ไม่เป็นไรผมฟังแต่เสียงขูดหน้าจอ <laughs> ฟังเสียงขูดหน้าจอฟังเสียงผมบ่นไปก็ได้ครับผมโอเคเบรกเอียกโอเคมา ยืดครับผมยืดเลยนะครับโอเคปลดโซ่ครับผมปึ้ง แวบใช้แมคโครในการยกเลยผมง่ายๆนะครับ โอ้โห ขี้เกียจครับผมนี่มันจ้างถูกนักครับผมมันจ้างถูกดีนักเอาแบบนี้ไปเลย เอาแบบนี้ไปเลย โอเคปึ๊บยกขึ้นมาผมปึ๊บมา ทีนี้ก็แมคโครผมล่ำเลยผมมา แวบมานี่มานี่ โอเคโอ้มันเบาดีนะ เป็นน่าจะไม่มันไม่กึ่งตู้คอนเทนเนอร์มันเป็นตู้แบบว่า ตู้เก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันก็เหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะ <laughs> แต่ตู้คอนเทนเนอร์มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับผมเพราะเรามีภารกิจยกตู้คอนเทนเนอร์อยู่เดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพาทำนะผม เดี๋ยวเดินไปก่อนเดินไปก่อนไปไกลเกินไปแล้วไปไกลเกินไปแล้วโอเค แวบลงครับผมมานี่ มานี่เอ้ยมานี่มานี่ โอ้ยมานี่มานี่มานี่อึ๊บมา ไปฝั่งนู้นอึ๊บโอเคนะผม ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นโอเคนะโอ้ยหนอจะมันไปยาก <laughs> ไปฝั่งโน้นอึ๊บโอ้ยกินกล่อมเลยครับผม เหมือนโฟมครับเหมือนโฟมครับจ้างถูกดีนักล่ำแบบนี้เลย จ้างถูกดีนักครับผม เอาแบบนี้เลยครับผมแต่ว่าจะถูกจะแพงผมก็ทำแบบนี้อยู่ดีนะครับ <laughs> ไปฝั่งนู้นเอ้ยหนอเลยอีกครับผม ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เอาเดินผิดเดินผิด ไปไปไปปึ๊บโอเค ไปฝั่งนู้น ไปยากเหลือเกิน ไปปึ๊บโอ้โหอึ๊บจะปัดโอ้โห เอาแล้วผมไปแล้วไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้โหโดนเมื่อกี้ตัวเองเอาดันไปครับผมเข้าโอเคเหลือหนึ่งอันครับผม หนึ่งอันสุดท้ายผมหนึ่งอันสุดท้ายนะครับมา ล่ำกันต่อครับผมล่ำกันต่อ ยืดครับผมยืดเลยนะยืดเลยนะยืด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 ปึ๊บวางลงโอเค โอเคผมพูดเยอะเจ็บคอแล้วทุกคน <laughs> วางลงผมวางลงปึ๊บโอเคมาทีนี้ลุย มารถแมคโครมาครับผมมาแวบมาเลย มาค่ำแล้วจะค่ำแล้วโอเคมานี่โอเคคันสุดท้ายแล้วผมปึ๊บมันสุดท้ายแล้วเราได้กี่นาทีเนี่ยทำไมมันจะจบไปจัง5 นาที <laughs> จะจบไปจังวะ โอเคมาผมมาดูกันมันๆครับผมดูกันมันๆนะ ถ้ามีงานเคลียร์ลิ่งนี่ผมยิ่งชอบนะครับผมยิ่งชอบใหญ่เลย โอเคโอ้โหโดนบ้านเขาพังหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมบ้านเจ้าของงานนะผมบ้านเจ้าของงานนะ โอเคมันจ้างถูกดีนะครับผม ผมเห็นมันใกล้ครับผมก็เลยอยากรับครับผมแล้วก็อยากขุดไอ้นี้ด้วยอยากขุดอะไรล่ะ อยากขุดดินที่บ้านด้วยไงมันก็ผมก็เลยรับนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับผม <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับแม่งถูกชิบหายเลยครับผม มานี่มานี่โอ้โหเอาไม่โดนอีก มานี่โอเคมาแล้วผมมาแล้วโอเคอันสุดท้ายผม อันสุดท้ายไปฝั่งนู้นอันสุดท้ายไปอยู่สุดท้าย โอเค เข้าปึ้งโอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โห แม่เรียบร้อยครับ นี่ครับผมงานที่เรามาทำนะครับก็จากเป็นพื้นที่โง่ๆครับผมก็เป็นพื้นที่ดีๆแล้วนะครับ <laughs> เราอาจได้กี่นาทีแล้ว6 นาทีโอ้โหเวลายังเหลือเยอะเลยครับผม ก็เดี๋ยวพาดูงานครับผมเดี๋ยวพาดูงานงานต่อไปกันนะ ก็ผมว่าจะไปรับงานที่เมือง2ครับผมอ๋อมีภารกิจยกขอนไม้ด้วยนี่หว่า เอ้ยมีภารกิจนี้ด้วยเหรอเอ้ยถูกดีว่ะเอ้ยแพงดีว่ะแล้วก็ถูกไอ้แล้วก็ไอ้นี้ด้วยนะผมมาเดี๋ยวรับกันเลย <laughs> เดี๋ยวรับกันเลยครับผม อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนอ่ะโอ้อยู่ตรงนี้อ๋อ เป็นภารกิจสร้างบ้านนี่หว่า นะผมเป็นภารกิจสร้างบ้านนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวเรายังไม่รับดีกว่านะครับ เราปล่อยไว้ก่อน <laughs> เราปล่อยไว้ก่อนโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะย้ายรถกลับบ้านกันแล้วกันนะผมก็มันเวลามันเหลือก็เดี๋ยวย้ายรถกลับบ้านกันแล้วกันนะผมไป ย้ายรถกลับบ้านกันดีกว่านะครับผมจบแล้วผมจบแล้วจบแล้วงานจบแล้วนะผม ย้ายรถกลับบ้านกันดีกว่านะครับ โอเค ไปครับผมไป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  ตึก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 เดินไปเลยครับผมเดินไปนะผมย้ายรถกลับบ้านกันดีกว่านะครับไปพี่ขาวไปจ่อดากทำไมนะพี่ขาว พี่ขาวอย่าขยับออกพี่ขาว ขยับออกไปพี่ขาวโอ้โหพี่ขาวมาทำไมตรงนี้พี่ขาว พี่ขาวพี่ขาวโอ้โหพี่ขาวไม่ขยับเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเราหางลงก่อนนะผม หางลงก่อนละกันนะผมหางลงก่อนละกันวืบโอ้โหมันติดพี่ขาวไหมน่ะเฮ้ยไม่ติดว่ะ โอเคผมย้ายรถกลับบ้านนะผมย้ายรถกลับบ้านนะครับพี่ขาวเอ้ยมาอยู่อะไรตรงนี้จับขยับออกไป ชิวๆ ขยับออกไปชนขึ้นเลยผมชนขึ้นเลย ไปอยากไปด้วยใช่ไหมโอเคได้ครับผมได้ได้ได้ <laughs> อยากไปด้วยใช่ไหมได้ครับผมได้โอเคไปไปดิ เอาโอ้โหรถผมเดินไม่ขึ้นเลยนะครับ โอ้โหรถเราเดินไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคนโอเคขึ้นอยู่ขึ้นอยู่โอเคโอเคได้อยู่ครับผมได้อยู่ มึงไม่หนีสักทีแล้วเราเดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนรถก่อนเอาเปลี่ยนรถไม่ได้อีก โอ้ยหนอขึ้นรถเลย <laughs> ขึ้นรถตามเลยโอ้โห เดี๋ยวแคปภาพไว้ก่อนนี่ <laughs> แคปภาพไว้ก่อนนี่โอ้โหจะขึ้นไปด้วยเหรอพี่ขึ้นไปด้วยเหรอ <laughs> บ้าบอจริงเลยไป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  โอ้โหลงเถอะพี่ลงเถอะ รถผมก็จะตกเนี่ยโอเคครับผมเราล็อกไปเลยไป อยากไปด้วยก็ไปครับผม อยากไปด้วยก็ไป <laughs> อ๋อแค่ไปอยากไปด้วยก็ไปโอเคครับผมไป เดี๋ยวเอารถกลับบ้านกันดีกว่าครับผมไป เขาอยากไปด้วยครับผมเขาอยากไปด้วยนะครับ ไปอู้ เขาอยากไปด้วยโอ้โหชนแหลกครับผมชนแหลกครับ คั่งแล้วผมคั่งแล้วนะผมเอาสะพานขึ้นอย่างเนี้ยขึ้นแล้วนะครับก็กลับบ้านกันนะผมกลับบ้านกันนะครับ แม่ก็เข้าซอยนี้ผมกลับรถกลับรถกลับลากลับรถกลับลานะครับโอเคกลับบ้านกันนะผม ก็เดี๋ยวพาไปเยือนเมืองสองครับผมเช้าตอนเช้าผมตอนเช้าเดี๋ยวไปเมืองสองกันนะครับ เอ้าผมเลี้ยวผิดซอย โอ้ยรอเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน โอ้โหเลี้ยวผิดซอย อ๋อโอเคได้แล้ว <laughs> มันต้องตรงไปครับผมเนี่ยผมชอบตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เป็นดินเนี่ยมีงานไหมมีงานทำดีๆไหม แหมนะผมชอบนะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผม ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผมก็หมดงานแล้วผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมงานนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ย้ายรถกลับบ้านนะผมก็คั่นเวลาไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะจบไวเกินนะผมโอ้ยพี่ขาวออกเถอะโอ้ยหนอ ผมรำคาญจริงๆนะ NPC พวกเนี้ยโอ้ย ขยับออกเถอะลูกพี่เอ้ยนะครับผมขยับออกเถอะผมจะไปฝั่งนู้น โอ้ยอย่าบอกนะว่าเกาะไม่อีกอะ <laughs> โอ้ยนะผมโอเคผมเรียบร้อยผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมก็กลับบ้านเรียบร้อยผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะผมสวัสดีครับ